กินอะด้วยความเป็นแม่ค้ากินจะเข้าใจในแม่ค้าเราเข้าใจคนที่จะมาซื้อของไปขายว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็ราคาเราจับต้องได้บอกเลยว่าเราเป็นแม่ค้าที่ไม่ได้บวกราคา over เป็นโรงงานที่ไม่ได้บวกกำไร over อย่างบางคนอะเราไม่ได้อยากได้เงินเขาอย่างเดียวนะคะบางคนเขาอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่มาทำธุรกิจเราจะถามเขาก่อนเลยว่าคุณจะไปขายใครเราจะให้ลูกค้าทำสินค้าต้องมี target เป็นของตัวเองเราใส่ใจว่าสินค้าตัวนี้เราต้องพาให้เขาเดินไปให้ได้เราอยากได้ลูกค้าที่พร้อมเติบโตไปกับเรา
จากเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วอยู่ดีๆเราก็ประสบความสำเร็จเนอะทำไมอยู่ดีเราถึงอยากมาเป็นเจ้าของโรงงานเองอะครับ
เพราะด้วยความที่เราเองผลิตแบรนด์ใช่ไหมคะกินเลยมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะควบคุมคุณภาพสินค้าของเราเองควบคุมการผลิตของเราเราต้องเป็นต้นน้ำ
ตอนที่เราเปิดอะครับเรากลัวไหมครับหรือว่าเรามั่นใจว่าเอ้ยเรามีออเดอร์ของเราอยู่แล้ว
ไม่ได้กลัวเลยตอนนั้นอ่ะเพราะเราขายปลีกเองอยู่แล้วต่อเดือนได้หลายแสนกล่องอะไรเงี้ยค่ะเราเลยมองว่าเราทำโรงงานมา support การขายของตัวเองมากกว่ากับทีมงานน้องๆที่ขายปลีกมาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ลูกค้าคนอื่นเริ่มมารู้จักโรงงานเราได้ยังไงอะครับ
เริ่มมารู้จักโรงงานเราเมื่อประมาณปี 65 นะคะก็คือเราทำสินค้าแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นค่าการตลาดในการที่เราจะทำโฆษณาให้มันดังเพื่อให้คนตามหลังกล่องเรามาเลยมองว่าอะไรที่ทุกคนกินบ้านไหนที่ต้องมีอะไรเงี้ยเราเลยมาผนึกที่เป็นกาแฟเราเลยทำกาแฟยอดรักกาแฟ 3 in 1 ออกมาก่อนรสชาติแรกที่คนแก่ก็กินได้คนลดน้ำหนักก็กินได้ผู้ชายกินได้ผู้หญิงกินได้ถือว่าประสบความสำเร็จในยอดของปี 65 คนรู้จักหลังโรงงานเราตามหลังซองเนี้ยมาเยอะมากค่ะ
โอ้ โรงงานมันมีเยอะแยะมากมายเลยอะครับโรงงานคุณกรีนต่างจากโรงงานที่อื่นเขายังไงอะครับ
กินอะด้วยความเป็นแม่ค้ากินจะเข้าใจในแม่ค้าที่เดินมาหาเราอย่างบางคนอะเราไม่ได้อยากได้เงินเขาอย่างเดียวนะคะบางคนเขาอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่มาทำธุรกิจเราจะถามเขาก่อนเลยว่าคุณจะไปขายใครเราจะให้ลูกค้าทำสินค้าต้องมี target เป็นของตัวเองเราใส่ใจว่าสินค้าตัวนี้เราต้องพาให้เขาเดินไปให้ได้เราอยากได้ลูกค้าที่พร้อมเติบโตไปกับเรา
ตอนเริ่มโรงงานเนี่ยมีอะไรที่ยากบ้างอะครับ
ตอนเริ่มโรงงานยากนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้รู้รายละเอียดทางด้านนี้มาเลยจนที่แรกกินท้อแล้วว่าฉันจะไปรอดไหมในอาชีพนี้แต่ก็คือไม่ได้ทิ้งขายปลีกนะคะที่บ้านเรายังขายปลีกเหมือนเดิม
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดช่วงนั้นเราคิดจะเลิกธุรกิจโรงงานไหม
อยาก drop ตัวถอยออกมาเหมือนกันค่ะแต่ก็คือยังรักในอาชีพขายยังมั่นใจว่าเฮ้ยเราต้องทำได้สิคนอื่นทำได้เราต้องทำได้กินก็อยากเหมือนแบบอุ้ยออกมาเป็นแม่ค้าเฉยๆอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ก็คือต้องให้กำลังใจตัวเองว่าในเมื่อเราเดินมาถึงขนาดเนี้ยเรามีคนที่ร่วมธุรกิจเรามาแล้วมีพนักงานมี น้องๆที่ร่วมธุรกิจกับเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเหมือนแบบต้องสู้ๆอีกครั้งหนึ่งจุดเปลี่ยนก็คือครั้งแรกเลยอ่ะโรงงานกินอ่ะจะมีร่วมหุ้นกับเพื่อน
ครับ
ชื่อ The Bioticon
ครับ
เสร็จแล้วด้วยความที่การทำธุรกิจมันแตกต่างกัน เราเหมือนแบบอยากกลับมาเป็นแม่ค้าเหมือนเดิมแล้วไม่อยากทำโรงงานแล้วอะไรเงี้ยตอนที่ทำอ่ะกินแทบไม่ได้อินกับมันอ่ะแทบไม่ได้โฆษณาว่าฉันมีโรงงานนะฉันแบบอะไรเหมือนตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้รักมันมากพอ
ครับ
การทำธุรกิจเหมือนแบบเรายังไม่ได้รักโรงงานมันมากพอเรายังไม่ได้อะไรเหมือนเรายังไม่ได้ทุ่มแรงสุดแรงอะค่ะ RD เราก็ไม่ได้ไปดูจัดซื้อเราก็ไม่ได้ไปดูว่าเขาแบบจัดซื้ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราอะละเลยสิ่งที่เป็นหัวใจของโรงงานไปเลย จนจุดเปลี่ยนคือกีนอะ take over The Bioticon มาเป็นโรงงานของตัวเองเลยเปลี่ยนชื่อเป็น The Python แล้วก็เลยยอมทำทุกอย่างเอง จัดซื้อไล่ดูซัพพลายเออร์ต่อราคาเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อย่าง RD ลงทุนไปเรียนคอร์สเองว่า RD คืออาหารเสริมต้องทำอะไรบ้างเริ่มต้นจากทำอะไรอะไรใส่อะไรแล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรกันช่วยอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไป take course เลย กลับมาทำแบรนด์เอง ยอมทำเองทุกอย่าง
ตลอดระยะเวลาที่เป็นเจ้าของโรงงานมาครับเราภูมิใจกับสิ่งไหนมากที่สุดครับ
ภูมิใจกับที่เราสามารถพิชิตเป้าหมายของเราได้ เพราะว่ากินเองเป็นคนหนึ่งที่ตั้งเป้าหมายกับตัวเองตลอดเวลา เรา take over มาตอนปี 65 ครึ่งปี ตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง 100 ล้านบาท เราทำตามเป้าหมายของเราได้เลยค่ะ แล้วปี 66 เราก็ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอีกว่าเฮ้ยฉันต้องอยากได้ 300 ล้าน เราก็สามารถทำตามเป้าหมายของเราได้ แล้วก็ภูมิใจที่ลูกค้าเองชื่นชมเราว่าเฮ้ยสินค้าของคุณอ่ะกินแล้วเห็นผลนะ รีวิวมันมาจากลูกค้าจริง ๆ ที่เป็นลูกค้าปลีกรีวิวมาให้เราบางคนซื้อซ้ำสินค้าเรา 30 รอบ 40 รอบ เพราะเรามีทีมโทรมีแบบ service ของเราเราจะติดตามผลลูกค้าว่าลูกค้าครั้งที่เท่าไหร่แล้ว หรือว่ากินอะไรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราเลยค่อนข้างที่จะพัฒนาสินค้าจากลูกค้าจริง ๆ เราเลยรู้ว่าเฮ้ยสินค้าเรามันเห็นผลจากตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากเรื่องสินค้าที่มีคุณภาพแล้วครับคุณกรีนคิดว่าอะไรที่เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ตัวโรงงานประสบความสำเร็จอีกครับ
ก็ด้วยความที่เข้าใจแม่ค้าอย่างที่กินบอก เพราะว่าเราเป็นแม่ค้าอยู่แล้ว เราเข้าใจคนที่จะมาซื้อของไปขายว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็ราคาเราจับต้องได้บอกเลยว่าเราเป็นแม่ค้าที่ไม่ได้บวกราคา over เป็นโรงงานที่ไม่ได้บวกกำไร over เพราะเราอะรักอาชีพแม่ค้าออนไลน์ไปแล้ว เราเลยอยากสร้างแม่ค้าออนไลน์ที่มีศักยภาพแล้วก็ขายของได้ดีไปแบบเนี้ยเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้สินค้าที่รับผลิตเนี่ยเป็นประมาณไหนบ้างอะครับ
ที่ขายดีเลยอ่ะส่วนมากจะเป็นกาแฟ ได้สโลแกนมาจากลูกค้าเยอะมากนะคะ ลูกค้าจะมองว่าถ้าเป็นกาแฟต้องเดอะไพทอนเท่านั้น เรามีทีม content ทำให้เราดูแล one stop service ตั้งแต่ออก packaging เราทำให้ฟรีนะคะ ก็คือใครเดินเข้ามา สามารถมาแบบลงทุนได้ไม่เยอะสามารถไปขายได้เลยเพราะกินมองว่าสินค้าเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่เขาจะสร้างแบรนด์แต่อีกส่วนหนึ่งคือค่าการตลาดเลยเว้นช่องว่างตรงนี้ไว้ให้เขาเพื่อทำการตลาดได้
เรามีทีมงานเยอะอย่างเงี้ยครับแล้วเรามีวิธีดูแลทีมงานยังไงให้เขาทำตามที่เราอยากได้อะครับ
ส่วนมากกินจะเป็นการที่ลงมือทำให้เขาเห็นเราสามารถทำได้ทุกแผนกเราช่วยเขาได้ทุกแผนกจริงๆแล้วน้องๆก็จะทำตามเรากินจะตั้งเป้าให้ทุกคนว่าเฮ้ยเรามีเป้าหมายไปด้วยกันนะด้วยความที่เราคุยเป้าหมายกันเราคุยทิศทางเราไหนแล้วให้เราช่วยกันเพราะถ้าไม่งั้นน่ะเราก็จะไปเป้าหมาย
บทสำคัญที่สุดครับกรีนได้รับตลอดการทำงานของคุณกรีนเลยคิดว่าคือเรื่องไหนครับ
ทุกคนน่ะควรมีเป้าหมายในชีวิตเพราะถ้าเกิดทุกคนไม่มีเป้าหมายในชีวิตทุกคนก็จะไม่รู้ว่าทุกคนจะต้องเดินไปทางไหนกินเองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายในชีวิตตลอดเวลาแล้วก็เริ่มพิชิตเป็นคนที่อยากได้อะไรจะเขียนไว้ก่อนตอนนั้นที่ยังไม่มีบ้านเริ่มไม่มีบ้านกินตั้งเขียนไว้เลยว่าฉันอยากได้อะไรอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้พอร์ตอยากมีโรงงานกี่หลังอะไรเงี้ยค่ะกินมีเป้าหมายของกินไว้เสมอกินก็เลยเหมือนแบบว่าพิชิตไปทีละอย่างทีละอย่างอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้
ถ้าคุณกรีนนะครับขึ้น Timemachine ย้อนเวลากลับไปในอดีตได้แล้วสามารถบอกตัวเองเพื่อให้ธุรกิจตัวเองเนี่ยดีกว่านี้อยากย้อนเวลากลับไปช่วงไหนครับ
ค่ะ อยากย้อนกลับเวลาไปช่วงไหนช่วงที่ทำโรงงานนี่แหละค่ะเหมือนแบบว่าอยากให้ตัวเองรักมันและตั้งใจทำมันมากกว่านี้กินมองว่าถ้าเราตั้งใจทำมันแล้วก็เหมือนมองภาพกว้างเหมือนตอนนี้ที่กินมองว่าตอนนั้นน่ะกินมองแค่โอ้ฉันทำไปแค่วันวันหนึ่งทำไปก่อนไม่รู้ว่าไอ้นี่ยังไงแต่ถ้าณวันนั้นกินตั้งเป้าตั้งแต่ที่เริ่มทำเชื่อไหมว่าณตอนนี้เรามีหลายโรงงานมากที่เราจะต้องไอ้นี่แหละอะไรเงี้ยค่ะเพราะณตอนนี้เรามองว่าเรามีโรงหนึ่งเรามีโรง2 3 4 5เพราะณตอนนี้เราหลังที่5แล้วอะก็คือเพียงแค่ปีเดียวเองอะไรเงี้ยถ้าย้อนกลับไปได้กินอยากให้กินอะตั้งใจตอนนั้นแล้วตอนนี้อาจจะแบบอุ๊ยเป็นเดอะไพทอนที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้
คุณกรีนมองเดอะไพทอนในอีก3ปีถึง5ปีข้างหน้าไว้ว่ายังไงบ้างครับ
3 ปีข้างหน้าของกินอะจะครบวงจรทุกอย่างณตอนนี้เราทำตลาดไปหาลูกค้าแล้วเดินไปหาลูกค้าเองทักทายลูกค้าหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนบ้านจะเริ่มทำตลาดบุกจีนบุกลาวบุกกัมพูชา
ถ้าใครสักคนครับอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์คุณกรีนแนะนำยังไงครับ
ตอนนี้กินมองว่ามันไม่มีช่องทางไหนที่ขายแล้วดีแต่มันมีแต่ช่องทางไหนที่ทำแล้วมันตรงกับเราที่เรามีความสุขในการทำมันคุณเองอ่ะต้องรักแล้วก็ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าฉันน่ะชอบทางด้านไหนชอบเป็นแม่ค้าไลฟ์สดชอบเป็นแม่ค้ายิงแอดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าคุณอ่ะอยากเป็นแม่ค้าแบบไหนแล้วเดินมาหาเราเราสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้แล้วสามารถจับมือกันเดินไปโตไปพร้อมๆกันได้ค่ะ